สวัสดีทุกคนอยู่กับผมใครก็ไม่รู้ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับม็อดม็อดหนึ่งในเกม Hearts of Iron สี่ ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของศิลปะและวรรณกรรม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในม็อดที่ผมชอบรองมาจาก The Order ด้วย โดยม็อดที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นั่นก็คือ ม็อด Red Flood นั่นเอง Red Flood เป็นม็อดประวัติศาสตร์ทางเลือกของเกม Hearts of Iron สี่ ที่จะกล่าวถึงโลกที่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งจบลงโดยไม่มีใครชนะสงคราม ซึ่งทำให้เกิดความวุ่นวายทางการเมืองและมีแนวคิดทางการเมืองสุดโต่งได้ถือกำเนิดขึ้นมามากมาย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า จักรวรรดิรัสเซียได้รับชัยชนะเหนือญี่ปุ่นในสงครามรัสเซียญี่ปุ่น แต่อย่างไรก็ตามเสถียรภาพของรัสเซียก็ได้สั่นคลอน เมื่อเกิดการลอบปลงพระชนม์ของพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ซึ่งจะแสดงให้เห็นนายกรัฐมนตรีปิออร์ สโตลิปิน ที่จะใช้ประโยชน์จากราชวงศ์โรมานอฟที่อ่อนแอ และสานต่อการปรับปรุงเศรษฐกิจที่ทะเยอทะยานของเขา ซึ่งทั้งหมดนี้จะถูกทดสอบเมื่อจักรวรรดิเข้าแทรกแซงในสงครามบอลข่าน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม โดยเดินทัพผ่านโรมาเนียเพื่อช่วยเหลือพี่น้องนิกายออร์โธดอกซ์ในเซอร์เบีย สนธิสัญญาและการค้ำประกันเปลี่ยนจากคำพูดไปสู่ข้อเท็จจริงที่เป็นสาระสำคัญ และในไม่ช้ายุโรปก็เผชิญกับมหาสงคราม สงครามอุตสาหกรรมหลายปี ที่ไม่เหมือนที่เคยเห็นมาก่อนจะเปลี่ยนเส้นทางของประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล และในตอนท้าย มีเพียงไม่กี่รัฐ ที่สามารถนับตัวเองว่าเป็นผู้ชนะมากกว่าเหยื่อ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า หนึ่งปีหลังจากธงแดงโบกสะบัดเหนือกรุงเบอร์ลิน นักชาตินิยมปฏิวัติในอิตาลี ได้ยึดครองอำนาจในเมืองฟิโอเม ซึ่งเป็นเมืองที่ชะตากรรมยังคงถูกตัดสิน ในการเจรจาสันติภาพ ผู้พิทักษ์เก่าของยุโรปต้องต่อสู้กับผีสังคมนิยมแบบดั้งเดิมจากเยอรมัน แต่ยังเป็นภัยคุกคามที่เพิ่มขึ้นจากฝ่ายขวาทางการเมือง ในตอนแรก นักวิจารณ์ระบุว่า แนวคิดแอสซิเลชันนิซึม เป็นการผสมผสานที่วุ่นวายของลัทธิอนาคตนิยมทางการเมือง ชาตินิยมปฏิวัติ และขบวนการสมัยใหม่อื่นๆ ได้กลายเป็นตราสัญลักษณ์ของการระบุตัวตนในฟิโอเมตอนนี้ สองปีหลังจากการล่มสลายของฝรั่งเศสเข้าสู่การเป็นแอสซิเลชันนิสต์ และดูเหมือนว่าประวัติศาสตร์จะเข้าใกล้จุดเปลี่ยนอีกครั้ง ในยุโรปตะวันตก ความสมดุลที่เปราะบางระหว่างกลุ่มสังคมนิยม กลุ่มเอเซเชนิสต์ สาธารณรัฐ และอาณาจักรเก่ากำลังจะพลิกผัน ทางตะวันออก รัสเซียที่ได้รับบาดเจ็บนั่งอยู่บนบัลลังก์ดาบปลายปืน และอินเทอร์มาเรียมเตรียมพร้อมสำหรับพายุข้างหน้า ในทวีปอเมริกา ยักษ์ใหญ่ได้เข้าควบคุมทวีป ซึ่งต้องเผชิญกับช่วงเวลาของความไม่มั่นคง ในเอเชียได้เกิดความอ่อนแอและเกิดการล่มสลายกับจักรวรรดิต่างๆ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้อีกครั้ง และในแอฟริกา ความหวังใหม่ที่เปราะบางก็กำลังจะผลิบานขึ้นมา สำหรับเนื้อหาของม็อด Red Flood ก็มีแต่เพียงเท่านี้ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือตกหล่นตรงไหนก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย คือบางคนเห็นคลิปนี้แล้วก็อาจจะถามผมว่า คือทำไมผมถึงทำสรุปม็อดหลังจากที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับ Avant-garde France คำตอบก็คือตอนที่ผมทำสคริปต์เกี่ยวกับ Avant-garde น่ะ ผมไม่ได้คิดว่าทุกคนน่ะไม่รู้ คือมันก็น่าจะมีคนรู้อยู่บ้าง แล้วก็น่าจะมีคนคอมเมนต์ว่าม็อดนี้มันมีเนื้อหายังไงก็ได้ อันนี้ผมคิดอย่างนั้นจริงๆนะ แต่หลังจากทำไปประมาณครึ่งทางอ่ะ ผมก็คิดว่า เอ้ย กูควรสรุปเกี่ยวม็อด Red Flood ดีไหม เพราะเผื่อมันมีคนไม่รู้ ผมก็เลยทำสคริปต์ไปอันนึง แต่อันนั้นน่ะ สคริปต์มันค่อนข้างที่จะงงๆ ผมอ่านแล้วผมงงมาก ผมก็เลยตัดสินใจทำเกี่ยวของ Avant-garde France ก่อน ทำไมมันดูโง่จังวะ แต่ไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยเราก็ได้ทำแล้ว สำหรับคลิปก็มีแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย